มีดมึงนี่ช้ำเลือดช้ำหนองอะไรเนี่ย
โอ้โหสวยที่สุดแล้วของผมอ่ะอันนี้ผมคัดแต่เกรด A เลย
อะไรเนี่ยโหยับเลยเอาอะไรมาให้กูเนี่ยทีเด็ดไม่มีมาให้กูเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทีเด็ดเลยให้พี่คนเดียว สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะเอาเครื่องรางไปขายพี่โทนบางแคนะครับเพราะว่าตอนนี้มีประเด็นอยู่เรื่องการดราม่าเครื่องรางนะครับแล้วพอดีผมมีเก็บเครื่องรางพอมีเก็บนะครับก็คือมีเซตมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็ ของเก่าของโบราณที่มีสะสมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะมีอะไรไปต้มพี่โทนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไม่รู้ไปต้มพี่โทนหรือโดนพี่โทนต้มก็ไม่รู้นะครับผมคัดออกมา1เซตนะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับอันนี้เทพศาสตรานะครับจัดว่าเป็นเครื่องรางมีดหมออันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับหลวงพ่อเดิมพุทธสโลหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเองนะครับวันนี้เราคัดออกมามีทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
13 เล่มนะครับ วันนี้จะเอามีดหมอไปขายพี่โทน13 เล่มนะครับเดี๋ยวไปดูรายการอื่นด้วย ไปดูว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่เลยทุกคนอันนี้เนี่ยเป็น มีดเก่าที่เก็บสะสมเอาไว้นะครับนะก็รู้ที่บ้างแล้วก็บางอันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับนะเดี๋ยวยกไปขายให้หมดเลย สุดจัด นี่พยัญพรหมสี่หน้าอาจารย์เฮง หมด เครื่องรางผมหมดเกลี้ยงตับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับบริษัทของพี่โทนบางแคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะขายของได้กี่บาทนะครับไปตามมาเข้าไปดูเลย ไป go go go
อันเดี๋ยววันหน้าพี่ไปทำคอนเทนต์บ้าง
เฮ้ดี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 
ทำคอนเทนต์อะไรวะพี่ เอาพระมาขายพี่โทนบางแคพี่อ้วนมาทำให้ได้ตังค์หน่อย
อ้าวมันต้องแบบนี้คอนเทนต์ต้องแบบนี้
คอนเทนต์มันดีไหมพี่ได้ตังค์นะ
นี่
อะไรมา เมื่อวานนี้ผมจันเฮงก็ไม่ขายกูหมดไปขายอ้วนมั่ง
อะไรให้พี่ดูแล้วพี่ไม่หยิบพี่หยิบออกเองก็ผมหยิบอยู่ในตะกร้าหมดเลย
นี่พี่ อยู่นี่ก็เจ๊จริงพี่ดู
แสดงว่าพี่ไม่เห็น
อ่ะมึงถือไอ้นี่โชว์ด้วยอ่ะไปคอลลาเจน
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
ไอ้กินได้เลยเนี่ยมึงลองดู
คอลลาเจนดีพัทแปะมึงอ่ะ
คอลลาเจนใช่ไหม
ดีพัดนี่
โค้ดไหนๆก็
นี่อ่ะ
นี่คอลลา
โค้ด
เป็นเจลลี่
เจนของพี่โทน
แกะแดกเลยแกะกินเลย
อันนี้ สรรพคุณยังไงพี่
ข้อเข่าแล้วก็ข้อไข่
เนี่ยพี่
มึงใช้ข้อไข่บ่อยไหมล่ะ ใช้ไหวปะนี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย อินโด
ไม่รู้ผมซื้อมา
อินโด
โคตรเท่เลยเก่ากึกเลย
มีอินโด
ถ้ามีอินโดแกะได้สวยมากเลยนะพี่
มี ใช่อินโด
อินโดนี่เขาเล่นของใช่ไหมพี่
มันเล่นเฮียเขาเล่นมาก่อนเราอีก
อินโดนี่ใช่อิสลามไหมหรือว่าพุทธก็มี
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพุทธพุทธก็มีพุทธมันนั่นมาก่อนสิ ตอนนี้เครื่องรางกำลังดังใช่ไหม
ใช่พี่กระทุ้งเครื่องรางไปทีเดียวดังเลย คนหาก็เริ่มล่ำเลยตอนนี้
เราพูดเรื่องจริงเรากระทุ้งอะไรล่ะนี่ก็อินโดเนี่ย
ดาราในหนังสือเล่มใหญ่เลยนี่แต่แกะโคตรเท่นะพี่เลย
คือป่า
ใช่หนังสือป่าเล่มใหญ่เลย
ลงเป็นอะไร
ลงหน้าเล่มใหญ่เลยพระขันโบราณ
โอ้โหนี่อะไรนี่เขาอ้อ
เขาอ้ออันนี้ได้มาคู่กันกับเล่มที่ขายพี่
ไม่สวยเล่มเนี้ย
มันมีดโบราณ
มีอะไรอีกไหมดิ
เปาเล่สองเอาไหม
เอาดิเท่าไหร่
เอาชุดละ30,000พอ
มี กี่ชุด
ซื้อมาชุดละ30,000กว่านะเนี่ยล้มมวย
มา นี่เท่าไหร่
เลขสอง 200,000 นิดๆอันนี้มันนาคช่างสอน
อืม
นาเกี้ยว
ใช่
ช่างสอนมึงไปเมื่อกี้
อืม จริง
ช่างสอนไหน
จริงช่างสอนมา
ซื้อยังไหนมาเนี่ย
สี่โหกว่าผมจะได้ขนาดนี้ผมรวบรวมทีละเล่มสองเล่ม
อือหือ
โอ๊ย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 ผมเก็บเป็นปีไล่เก็บทีละเล่มทีละเล่มจนตอนนี้มีดพ่อเดิมหายากนะสนามไม่มีขายแล้วงานประกวดก็ไม่มี
โอ้โหแล้วนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้ไม่น่าจะใช่พ่อเดิมมั้งพี่เป็นกระดูกอะแต่แท้แน่นอนอะแต่หลวงพ่ออะไรไม่รู้
ไม่ใช่พระเดิมหรอก หลวงพ่อเดี้ยงอะดิ
แท้แต่ไม่ใช่พ่อเดิม
อ๋อเหรอ
หรือเขาอาจจะเอากระดูกมาทำเป็นไปได้ไหม
ไม่เป็นไปได้หรอกตรง งาอ๋อนี่พ่อน้อย
พ่อน้อยใช่ไหม
ใช่มือพ่อน้อย
อันนี้โคตรเท่เลยเล่มเนี้ย
นั่นเล่มอะไรพ่อลุง
เอา150,000เล่มใหญ่
ไม่ใช่พ่อลุงหรอกอันเนี้ย
เจอที่ไหนอะพี่
ไม่รู้
พอลูกน้องจีนวล
ถ้าพ่อลุงมันต้องมีตรงนี้
ก็มีไงพี่ดูสิ
สามกษัตริย์ไม่ใช่มันจะต้องมีตอกเป็นทองแดง
ผมซื้อพี่มนมาอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นลายของเขาอะพี่ดูลาย
สันมันต้องฝัง
เนี่ยมันมีลายเห็นไหมพี่ดูลายใช่ไหม เพราะลูกนี่ลึกกว่าพ่อเดิมใช่ไหมพี่
ยุคเดียวกันแหละ
ยุคเดียวกันใช่ไหมหมากเอาไหมหมาก
มาดูดิ
อันนี้หมากอันนี้ นี่มีฟิล์มด้วย
โอ้นี่ช่วงนี้ขายแรกกันเนี่ย
ใช่ พี่เจไปไหนแล้ว
ไปแล้วมึงมาก็ไปแล้ว
ซื้อพี่เจมาพยันผืนหนึ่ง นี่ผืนนี้ซื้อพี่เจ ผืนนี้ของผมผืนนี้ดาราผืนเก่าพี่เคนจะมาเอาเมื่อวานที่ผมบอกไม่ขาย <laughs> นี่ดาราในหนังสือ
มีปู่ศรี
ไหน นี่ปู่ศรีเหรอพี่ โหตายเลย อาจารย์เฮงมันก็มีจานหมึกใช่ไหม
มี
แต่ไม่ใช่หมึกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ปูนี่ก็ลายมือปู่ศรีเนี่ยนี่ก็ลายมือปู่ศรี นี่ปู่ศรีงั้นเนี่ย
อันนี้จันเฮง
ลายมือปู่ศรี
แต่อาจารย์เฮง
ใช่แต่ตัวแพะตัวผ้าเป็นจันเฮงอ่ะทำไมมันรู้วะเนี่ย
โหพี่มันเก่านี่ซื้อ พี่เจมานี้
นี่อันนี้เท่าไหร่เนี่ยพระเจพยัน
เอา350,000
ชุดนี้นะ
อันนี้อย่างเดียวดารา
ผืนนี้ 350,000 เก็บไว้
ใช่หายากสุดแล้ว มันเล่นกันราคาจริงๆนะ
เออมึงเก็บไว้เถอะ กูไม่ว่าง
<laughs> อันนี้เป็นดาราในหนังสือเลยนะ
ร้านนี้ผืนเท่าไหร่
อันนั้นเอา 250,000
เออมึงเก็บไว้
เขาเล่นกันแพงนะพี่
ใช่เขาเก็บเขาเล่นกันแพงมึงต้องเก็บไว้อย่าไปขาย พับเข้าร่องให้ด้วยเนี่ย พับดั้งเดิมเลยเนี่ยพับดั้งเดิมอยู่
ครับเก่า
นี่อะไรเนี่ย
พ่อเดิมซื้อพี่ออสมา 50,000
ไม่ใช่พ่อเดิมมาดิ
ที่ไหน
ไม่รู้
โอ้ตายแล้วโดนต้มละ
เนี่ย
<laughs> อาจารย์เฮง อันนี้มีจานใต้ฐานนี่ซื้อป๋ามา
โอ้โหสุดยอดเลยดูง่ายมาก ยอดเลย เก็บไปอ่ะมากองนี้เท่าไหร่
ปาวเลศมีกี่องค์นับกัน12อะไรทำดินกัน12กล่องละ 30,000
2 360,000 นี่ต้องถ่ายรูปหมู่ดีกว่ามั้งแล้วเขียนเอา แบบเมื่อวาน มีดมึงนี่ช้ำเลือดช้ำหนองอะไรเนี่ย
โอ้โหสวยที่สุดแล้วของผมอ่ะอันนี้ผมคัดแต่เกรด A เลย
เออะไรเนี่ยโหยับเลย เอาอะไรมาให้กูเนี่ยทีเด็ดไม่มีมาให้กูเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทีเด็ดเลยให้พี่คนเดียว
กูซื้อมีดอินโดราคาเท่านี้ได้ไงวะเนี่ย
โหพี่ศิลป์มันคนละเรื่องกันเลยพี่ดูสิ
นี่เป็นตัวอะไรหนุมานอ่ะ
หนุมานป่าเขาเขียนว่าอะไรนะลงในหนังสืออะไรสักอย่างนึง
นี่หนุมานแดกหงส์เนี่ย
กัดหัวเลยอ่ะ <laughs> ท้าวภูริศาสตร์
โอ้ยจิบจิบ คิดถูกปะเนี่ย
จบเรียบร้อยครับผม
ปิดเกม
4,100,000วันนี้เบาๆ
4,190,000
4,190,000 ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องอั๋นโอกิด้วยนะครับ
บอกแล้วกูซื้อดีเห็นปะ
ใช่ใครมีพระดีๆนะครับอยากจะขายนะครับมาหาพี่โทนได้เลย
ใช่
บริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับซื้อตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านเลยนะครับ
ซื้อดีที่สุดในโลก
ใช่ซื้อดีที่สุดซื้อจริงจบจริงนะครับโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ